มีโยมหลายท่านถามมาว่า สวดมนต์แล้วไม่รู้ความหมาย จะสวดทำไม ก่อนอื่นต้องบอกว่า อย่าเพิ่งเชื่อตามที่ใครๆบอก ไม่ว่าจะบอกว่าดีหรือไม่ดีก็ตาม ธรรมะของพระพุทธเจ้า จบที่การลงมือพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้น คือจะหายสงสัยได้ มันต้องมาลงมือปฏิบัติ ถึงจะรู้ว่าดีจริง เหมือนพระราชาท่านหนึ่ง ที่มีความสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อประมาณพศห้าร้อยเนี่ยมีกษัตริย์คนหนึ่งชื่อว่าพญามิลิน มีความสงสัยมีคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ เช่น การสวดมนต์ช่วยให้พ้นจากภัยอันตรายได้จริงไหม แล้วก็ยังมีอีกหลายข้อสงสัยเลย ที่ไม่มีใครสามารถให้คำตอบท่านได้ พญามิลินก็เที่ยวถามคำถามนะกับโอ้ครูบาอาจารย์พระทั้งหลายเนี่ยไปทั่วเลย พระอรหันต์ท่านเห็นอย่างนั้น แล้วไม่มีใครสามารถที่จะตอบคำถาม หรือว่าคลายข้อสงสัยเนี่ยของพญามิลินได้ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมีแต่จะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยจะต้องเสื่อมถอย เพราะว่าพระราชามีข้อสงสัยแล้วก็ถามคำถามไปทั่วทั้งเมืองเลย แต่ว่าไม่มีใครตอบได้ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็เลยต้องประชุมกันนะว่าจะคลี่คลายปัญหานี้ได้เนี่ยจะต้องทำยังไง ปรากฏว่าท่านก็นั่งสมาธิเนี่ยหลับตาเข้าฌานใช้ญาณทัศนะเนี่ยตรวจไปดูเลยว่าทำยังไงถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ ก็พบว่าจะต้องอาศัยนะกัลยาณมิตรที่มีสายบุญร่วมกันกับพญามิลินมาทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้พญามิลินเนี่ยนะเข้าใจเรื่องบุญบาปเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เดี๋ยวเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะคลายไปเอง ก็ค้นไปต่อว่าเอ๊ะแล้วใครเนี่ยที่เป็นสายบุญร่วมกันกับพญามิลิน คือคำว่าค้นไปก็คือใช้ญาณทัศนะค้นไปนะก็ไปเห็นนะมีเทพบุตรท่านหนึ่ง ชื่อว่ามหาเสนาเทพบุตรเนี่ยอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทพบุตรท่านเนี่ยมีสายบุญร่วมกันกับพญามิลิน ถ้าได้เทพบุตรท่านเนี่ยมาทำหน้าที่กัลยาณมิตรพญามิลินเนี่ยจะเข้าใจธรรมะจะเป็นสัมมาทิฏฐิพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นก็ไปเลยขึ้นไปที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะแล้วก็ไปบอกมหาเสนาเทพบุตรเนี่ยเนี่ยว่าโอ้โหตอนนี้นะศาสนาพุทธเกิดเหตุเนี่ยจะต้องอาศัยมหาเสนาเทพบุตรเนี่ยลงไปเกิด เพื่อที่จะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปจนถึง ห้าพัน ปี เทพบุตรฟังแล้วก็ตอนแรกก็ปฏิเสธนะเพราะว่าท่านยังไม่รู้หน้าที่ของตัวเองว่ามันต้องท่านเท่านั้นนะถึงจะทำหน้าที่นี้ได้เนี่ยนะให้กับพญามิลินเนี่ยพระอรหันต์ทั้งหลายก็ย้ำว่าไม่ได้นะยังไงก็ต้องมาเกิดถ้ามาเกิดแล้วแล้วก็จะเป็นผู้ที่มีดวงปัญญามหาเสนาเทพบุตรท่านก็เลยรับเนี่ยคำพระอรหันต์นะแล้วก็ตั้งใจแล้วที่จะมาเกิดเสร็จปุ๊บพอพระอรหันต์ท่านตามผู้มีบุญเนี่ยมาเกิดเรียบร้อยท่านก็ประชุมกันต่อนะว่าเอ๊ะแล้วใครจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่
กัลยาณมิตรให้กับเทพบุตรที่จะลงมาเกิดเนี่ยเพราะว่าพระอรหันต์ทุกองค์เลยนะที่ไปตามมหาเสนาเทพบุตรลงมาเกิดเนี่ยท่านจะปรินิพพานก่อนหมดเลยทุกองค์เลยท่านอยู่ไม่ถึงท่านก็เลยต้องหาตัวแทนที่จะทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับเทพบุตรที่จะลงมาเกิดเพราะว่าพอมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมันลืมหมดเลยนะหน้าที่ว่ามาจากไหนมาทำไมเนี่ย ลืมหมดเลยนี่เลยต้องอาศัยผู้ที่จะทำหน้าที่กัลยาณมิตรเนี่ยไปบอก ให้เข้าใจธรรมะถึงจะได้กลับมาทำหน้าที่ที่แท้จริงในการมาเกิด
พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ทราบนะว่ามีพระอรหันต์อีกรูปหนึ่งเนี่ยชื่อว่าพระโรหณะท่านเนี่ยไม่ได้มาเข้าประชุมด้วยตอนที่ทุกองค์เนี่ยนะท่านไปตามมหาเสนาเทพบุตรเนี่ยลงมาเกิดพระอรหันต์นะท่านก็เรียกพระโรหณะเนี่ยมานะมาแล้วก็ต่อว่านะว่านี่ท่านเนี่ยนะไม่ได้มาเข้าประชุมตอนเนี้ยศาสนาของพระศาสดาเนี่ยทรุดโทรมลงทำไมท่านไม่เอาใจใส่ในกิจของสงฆ์จิตใจจะปล่อยให้ศาสนาเนี่ยทรุดโทรมลงอย่างนั้นหรือทีนี้พระอรหันต์รูปนั้นท่านก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแต่ว่าท่านเนี่ยเข้านิโรธสมาบัติอยู่คณะสงฆ์ในยุคนั้นเป็นพระอรหันต์ท่านก็เลยมอบหมายให้พระโรหณะเนี่ยซึ่งเป็นพระอรหันต์เหมือนกันนะเป็นการลงโทษลงโทษก็คือว่าให้ไปบิณฑบาตเนี่ยนะที่บ้านของเทพบุตรเนี่ยที่ลงมาเกิดคือทุกองค์เนี่ยท่านทราบแล้วว่ามหาเสนาเทพบุตรเนี่ยนะลงมาเกิดแล้วแต่ว่ามาเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็เลยต้องส่งพระโรหณะเนี่ยไปบิณฑบาตที่นั่นแล้วก็บอกเลยนะว่าต้องไปบิณฑบาตที่นั่นเนี่ยเจ็ดปีกับอีกสิบเดือนครบเจ็ดปีสิบเดือนจะสามารถทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับครอบครัวนั้นได้แล้วเทพบุตรที่ลงมาเกิดเนี่ยนะตอนนี้เขามีชื่อว่าเด็กชายนาคเสนครบเจ็ดปีสิบเดือนจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้เด็กชายนาคเสนเนี่ยได้ออกบวชท่านก็ไปบิณฑบาตที่บ้านนั้นนะทุกวันเลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือเจ็ดปีกับอีกสิบเดือนสามารถทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับเด็กชายนาคเสนได้เด็กชายนาคเสนก็ออกบวชจนกระทั่งอายุครบยี่สิบท่านก็ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทีนี้เราต้องไม่ลืมว่าหน้าที่ของท่านเนี่ยที่มาเกิดก็คือท่านมาเกิดเนี่ยเพื่อที่จะทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับพญามิลินเพราะว่าสององค์เนี่ยคือพระนาคเสนกับพญามิลินจะเป็นบุคคลสำคัญที่จะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยเจริญรุ่งเรืองจะอยู่ไปถึง ห้าพัน ปีเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นอีกไม้ต่อหนึ่งเป็นการส่งไม้ผลัดอันนี้เป็นผลัดที่สองนะที่จะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยสืบต่อไปได้ผลัดที่สองเนี่ยมาอยู่ที่พญามิลินแล้วก็พระนาคเสนเนี่ยแหละพระนาคเสนเนี่ยก็ทำหน้าที่คลายข้อสงสัยให้กับพญามิลินแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถามว่าคลายข้อสงสัยจริงๆได้เนี่ยนะมาคลายได้ก็ต่อเมื่อพญามิลินท่านได้ลงมือปฏิบัติธรรมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์ทุกเรื่องเลยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสิ้นสงสัยได้จะต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพญามิลินเนี่ยท่านได้ลงมือปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติก็คือท่านฝึกใจของท่านให้สงบให้หยุดนิ่งด้วยการเจริญสมาธิภาวนานะคือภายหลังเนี่ยนะท่านได้ออกบวชแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิจนท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นี่แหละนะพอบรรลุธรรมเสร็จปุ๊บข้อสงสัยของท่านก็หมดไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงได้สอนไว้ว่าอย่าเพิ่งเชื่ออะไรนะหรือใครทั้งนั้นแม้ว่าคำคำนั้นเนี่ยนะจะออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ให้เราเชื่อด้วยเหตุผลที่ว่าออกจากพระโอษฐ์แต่ว่าธรรมะเนี่ย ต่อให้มาจากไหนมาจากใครก็ตาม ถ้าเราลงมือพิสูจน์แล้วได้ผลดีจริงอย่างนี้ จึงค่อยเชื่อ การสวดมนต์ที่สวดแล้วไม่รู้ความหมายนี่ก็เหมือนกัน ตอนที่มีบางคนมาบอกหลวงพี่ว่าจะสวดไปทำไม ความหมายก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้อะไร ตอนแรกๆเนี่ยหลวงพี่ก็คิดตามแล้วก็เชื่อนะ เลยเลิกสวดไป แต่พอมีช่วงหนึ่งชีวิตมีปัญหา มีความทุกข์ คิดอะไรไม่ออก ไม่มีความสุขเลย ทุกข์มาก เลยลองสวดมนต์ดู สวดแบบไม่รู้ความหมายนี่แหละ สวดไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าใจที่ทุกข์หนักก็ค่อยๆทุกข์น้อยลง ใจสงบมากขึ้น ความสับสนวุ่นวายเนี่ยของใจก็ค่อยๆน้อยลง พอสวดไปถึงจุดหนึ่งกลับกลายเป็นว่าสงบหยุดนิ่ง เหมือนเราได้ออกจากปัญหามาชั่วคราว เกิดความปิ๊งแวบได้ไอเดียในการแก้ไขปัญหาต่างๆขึ้นมา ซึ่งตอนที่ใจเราสับสนวุ่นวายเราคิดไม่ออก มองไม่เห็นปัญหา แต่พอมาสวดมนต์ทั้งๆที่ยังไม่รู้ความหมาย สวดไปเรื่อยๆเนี่ยนะกลับทำให้เราเนี่ยมองเห็นทางออกของปัญหาขึ้นมาได้
แต่ถ้ามีเวลาหลวงพี่ก็อยากให้ศึกษาความหมายของบทสวดด้วย เพราะยิ่งถ้าเราสวดแล้วเรารู้ความหมายไปด้วย ใจของเราก็จะซาบซึ้งในคำสอน และขณะสวดจะยิ่งปลื้มปิติ ใจจะรวมหยุดนิ่งได้ง่าย
เหมือนดังที่พระพุทธเจ้าท่านเคยสอนไว้ว่า บุคคลสามารถเข้าถึงธรรมได้ด้วยการสาธยายธรรม นี่ก็คือการที่เราสวดมนต์ที่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า อย่างเช่นบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี่เอง ที่เป็นธรรมะที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า และเป็นธรรมะเรื่องแรกของโลกด้วย เพราะมีบทธรรมจักรจึงบังเกิดศาสนาพุทธขึ้นในโลกนี้ได้ คนที่สวดธรรมจักรจึงเปรียบเสมือนจุดแสงสว่างธรรมะให้เกิดขึ้นในโลก บุญกุศลเนี่ยเท่ากับการต่ออายุพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่โลก เพราะเท่ากับได้ประกาศธรรมะที่แท้จริงให้กับมนุษย์และเทวดาได้ยิน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง คือได้กุศลผลบุญยิ่งกว่าการให้ด้วยวัตถุสิ่งของใดๆทั้งสิ้น และการที่ชาวพุทธมาสวดธรรมจักรได้พร้อมๆกันตอนสองทุ่มจะเป็นการรักษาพระพุทธศาสนาได้ดีที่สุดวิธีหนึ่งเลย เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านกล่าวไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าชาวพุทธเราพร้อมเพรียงกันทำกิจที่ควรทำแบบนี้ศาสนาพุทธจะไม่มีวันล่มสลายจากผืนแผ่นดินนั้นเลย เราทุกคนจะได้บุญจากการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาได้อย่างแท้จริง อายุของเราจะยืนยาวมากขึ้น ชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน เพราะเรามีส่วนทำให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองได้จริงๆในยุคปัจจุบันและในอนาคต เรื่องของพระนาคเสนกับพญามิลินเนี่ยที่หลวงพี่ได้นำมาเล่าให้โยมพี่ทุกท่านได้ฟัง มีเหตุผลสองข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือเราจะเห็นว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะสามารถสิ้นสงสัยในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ หรือจะเป็นเรื่องของการสวดมนต์ก็ตามว่าสวดแล้วไม่รู้ความหมายเนี่ยมันดีจริงหรือไม่อย่างใด เราก็ต้องเอาอย่างพญามิลิน คือต้องลงมือปฏิบัติธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยต้องลงมือปฏิบัติเท่านั้นเพราะฉะนั้นพญามิลินท่านลงมือปฏิบัติด้วยตัวของท่านเอง ท่านก็สิ้นสงสัยด้วยตัวของท่านเอง ข้อที่สองคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสไว้มีคำพยากรณ์ว่าในยุคหลังกึ่งพุทธกาลคือประมาณ สองพันห้าร้อย ปี จะมีผู้มีบุญแบบพระนาคเสนแต่ว่าพระนาคเสนเนี่ยท่านมาองค์เดียวนะเออมาทำหน้าที่ให้กับพญามิลินเนี่ยคือท่านมาเกิดเนี่ยมาองค์เดียว แต่ในยุค สองพันห้าร้อย ปีเนี่ยหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยจะมีคนจำนวนมากเลย ท่านใช้คำว่าหมู่คณะใหญ่ลงมาเกิด ลงมาเกิดคล้ายๆพระนาคเสนมาทำอะไรก็มาทำหน้าที่ ทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยในยุคเนี่ยที่มันเสื่อมถอยเนี่ยกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นหมู่คณะเนี่ยคนจำนวนมากเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพยากรณ์ไว้ว่า มาเกิด นะซึ่งหลวงพี่ก็เชื่อมั่นนะว่าหมู่คณะนี้ คนที่ว่าจำนวนมากเนี่ยนะที่จะกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเนี่ยได้มาเกิดแล้ว แล้วก็มีอายุมีช่วงวัยที่เป็นช่วงนะของโยมพี่ทุกท่านเลยนะที่กำลังฟังอยู่ณขณะนี้ เพราะฉะนั้นโยมพี่ท่านใดนะที่ ฟังอยู่ตรงนี้อยู่ตอนนี้ หลวงพี่นี่มีความตั้งใจขอเชิญชวนนะโยมพี่ทุกท่านมาร่วมกันมาสมัครเป็นผู้แทนตำบล มาเป็นผู้แทนตำบลคือมาสวดธรรมจักรมานั่งสมาธิในทุกๆวันตอนสองทุ่มนะสองทุ่มเนี่ยเรามารวมตัวกันสวดธรรมจักรมานั่งสมาธิถามว่าเรามารวมกันทำไมหลวงพี่เชื่อว่าการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่เป็นการพูดอย่างเดียว แต่เป็นการลงมือทำให้ดู ตัวอย่างที่ดีๆเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าคำเป็นล้านคำเพราะฉะนั้นการที่โยมพี่ทุกท่านมาเข้าซูมมาเป็นผู้แทนตำบลเนี่ยมาสวดธรรมจักรนั่งสมาธิเปิดกล้องให้เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับทุกคนเลยนะทั่วโลกได้เห็นมันจะเกิดพลังมันจะเป็นพลังว่านี่แหละนะคือบุคคลที่ได้มาพิสูจน์คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการลงมือปฏิบัติปฏิบัติอะไรคือสวดธรรมจักรและก็นั่งสมาธิหรือก็คือการฝึกใจของเราเนี่ยให้สงบให้หยุดนิ่ง นะด้วยการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแล้วการสวดมนต์เนี่ยนะจะเกิดคุณนะเกิดคุณประโยชน์ กับผู้สวดอย่างน้อยที่สุดเลยนะสี่ประการ ประการที่หนึ่งคือป้องกันภยันตรายได้อันนี้ไม่ใช่ว่าหลวงพี่พูดเองแต่ว่าพระนาคเสน
ท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีดวงปัญญาสูงที่สุดเลยในยุคนั้น
ท่านตอบพญามิลินไว้เนี่ยพญามิลินสงสัยว่าสวดมนต์แล้วเนี่ยมันช่วยป้องกันภยันตรายเนี่ยได้จริงไหมพระนาคเสนท่านบอก จริงจริงนะป้องกันได้จริงแต่ว่าต้องสวดเนี่ยด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วต้องสวดเนี่ยให้ใจเนี่ยมันสงบ ท่านบอกว่าสวดจนใจสงบ จนใจเป็นสมาธิเป็นเอกัคคตาถ้าเราสวดจนใจเป็นเอกัคคตานี่แหละป้องกันพยันอันตรายได้ป้องกันภัยทั้งหลายได้เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาสวดทุกวันมาฝึกสวดมาฝึกสมาธิทุกวันให้ใจเราเป็นเอกัคคตาข้อที่สองคือเราจะได้มาบ่มเพาะนิสัยแห่งการบรรลุธรรมคือการฝึกใจของเราด้วยการสวดมนต์ด้วยการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการฝึกใจนะเป็นการบ่มเพาะอัธยาศัยเป็นการทำหนทางพระนิพพานให้แจ้งของตัวเราข้อที่สามคือ เราจะได้มาเป็นต้นแบบที่ดีให้กับชนรุ่นหลัง นี่คือคนเนี่ยนะ ต่อไปในภายหลังจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ดีเขาจะได้เห็นตัวอย่างที่ดีต้นแบบที่ดีคือคุณพ่อคุณแม่นะปู่ย่าตายายของเขาเนี่ยนะที่สวดธรรมจักรนั่งสมาธิทุกวันนะเนี่ยปฏิบัติธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกวันนี่คือต้นแบบที่ดีที่ลูกหลานรอคอยและข้อที่สี่คือเราจะได้รักษาและก็สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าตราบใดก็ตามที่ชาวพุทธยังปฏิบัติธรรมคือสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่เนี่ย ศาสนาพุทธจะไม่มีวันเสื่อมสลายหายไปเลย เพราะฉะนั้นนี่คุณของการสวดมนต์อุปการะของการสวดมนต์ที่เกิดทั้งคุณเกิดทั้งประโยชน์กับตัวผู้สวดเนี่ยคือโยมพี่ทุกท่านและที่สำคัญคือเกิดคุณเกิดประโยชน์กับพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นในยุคนี้ ไม่รู้ว่ามีท่านใดบ้างนะแต่หลวงพี่เชื่อมั่นและก็มั่นใจนะว่าโยมพี่ทุกท่านที่ฟังอยู่ณขณะนี้คือผู้ที่มาเกิดนะเพื่อทำภารกิจนะที่จะทำให้ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยแผ่ขยายและก็เจริญรุ่งเรืองเป็นผู้ที่รับช่วงต่อรับไม้ต่อเป็นอาจจะเป็นผัดที่สามผัดที่สี่เนี่ยต่อจาก พระนาคเสนต่อจากพญามิลินเพราะฉะนั้น นะตอนนี้ ศาสนาพุทธต้องการโยมพี่ทุกท่านพระพุทธศาสนาเรียกหาแล้วเรียกหาผู้แทนตำบลเรียกหาผู้มีบุญก็เชิญชวนทุกท่านมาสมัครเป็นผู้แทนตำบล และมาสวดธรรมจักรมานั่งสมาธิด้วยกัน ทุกวันตอนสองทุ่มที่เพจธรรมล้านดวง แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นผู้มีบุญที่ลงมาเกิดหรือเปล่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บอกไว้ ก็ต้องบอกกับโยมพี่ทุกท่านตรงนี้เลยว่า ครูบาอาจารย์ผู้รู้ท่านเคยให้หลักไว้หลักวิชาเอาไว้ดูว่าเราเนี่ยใช่หรือเปล่าก็คือ ให้เราดูนะว่าเราได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เลียวลงแล้ว เราได้ยินข่าว ของ การกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาแล้ว ถ้าเรามีใจ อยากจะทำให้ศาสนาพุทธกลับมาเจริญรุ่งเรือง ไม่ให้ศาสนาพุทธเรียวลงหรือว่าตกต่ำนั่นแหละให้เรารู้ตัวเลยว่า เราคือบุคคลที่ใช่ เราคือบุคคลที่ลงมาเกิดเพื่อทำภารกิจนี้แหละ ภารกิจในการฟื้นฟูแล้วก็กอบกู้พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตัวแล้ว เราก็ต้องมาสมัครเป็นผู้แทนตำบล มาสวดธรรมจักรมานั่งสมาธิ แล้วตอนนี้เนี่ยมีผู้แทนตำบลแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคนทั่วประเทศไทย มีชาวพุทธที่มาสมัครเป็นผู้แทนตำบลบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยมากถึง ห้าพัน กว่าตำบลแล้ว เหลือเพียงแค่ สองพัน ตำบลนิดๆก็จะครบ เจ็ดพัน ตำบลทั่วประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมาต้องมาสมัคร และที่สำคัญคือเมื่อเรารู้ตัวแล้วเนี่ยว่าเรานี่คือคนที่ใช่ คือผู้มีบุญ คือโยมพี่ทุกท่านนะที่ฟังอยู่ในขณะนี้ เราก็ต้องทำการแจ้งข่าวด้วย คือเราต้องแจ้งข่าวนะ ต้องเชิญชวนทุกคนเลยเนี่ยที่เรารู้จักให้เขาได้มาเป็นผู้แทนตำบลเนี่ยเพราะว่าไม่แน่นะว่าคนที่เรารู้จักอาจจะมีสายบุญเชื่อมกันมากับเราเนี่ยที่จะมาฟื้นฟูแล้วก็กอบกู้พระพุทธศาสนา เพราะว่าหมู่คณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกโอ้โหลงมาเกิดเนี่ยนะมีนะเป็นล้าน คือเป็นหมู่คณะใหญ่เลย เพราะฉะนั้นยังมีผู้มีบุญอีกหลายท่านเลยที่ยังไม่ทราบข่าว เราก็ต้องสวมหัวใจยอดกัลยาณมิตรเนี่ยเหมือนพระอรหันต์เนี่ยเหมือนกับพระโรหณะ เหมือนกับพระนาคเสนเนี่ยที่ท่านทำหน้าที่ให้กับพญามิลิน เหมือนกับพระโรหณะที่ท่านทำหน้าที่ไปบิณฑบาตที่บ้านพระนาคเสนน่ะเจ็ดปีกับอีกสิบเดือนน่ะกว่าจะทำหน้าที่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสวมหัวใจนะ ไปช่วยกันทำหน้าที่ เรารู้จักใครไปชวนเขามา ไปแจ้งข่าวให้เขามาสมัครเป็นผู้แทนตำบล มาสวดธรรมจักร มานั่งสมาธิ แล้วสมัครง่ายๆเลยนะ แค่เข้าไลน์ แอด เจ็ดพัน ตำบล โอ้ก็มาได้เลย เราต้องตามนะ ผู้มีบุญที่มีสายบุญเชื่อมกับเรา ให้ได้มาเป็นผู้แทนตำบล อย่างน้อยเนี่ยเราต้องไปชวนนะ เราหนึ่งคนต้องไปชวน คนที่เรารู้จักให้มาเป็นผู้แทนตำบลเนี่ยให้ได้อย่างน้อยเนี่ยยี่สิบคน ให้ได้อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งร้อยคน โยมพี่ทุกท่านที่ฟังอยู่ขณะนี้ เมื่อรู้หน้าที่ในการมาเกิดของตัวเองแล้วว่าโยมพี่ทุกท่านเป็นผู้ที่เกิดมาเนี่ยเพราะว่ามีภารกิจ เกิดมาเพราะว่ามีหน้าที่ในการมาเกิด หน้าที่ในการมาเกิดก็คือมาเกิดเพื่อกอบกู้แล้วก็ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
เราต้องตามผู้มีบุญที่เขามาเกิดพร้อมๆกับเราเนี่ยให้ได้มาเป็นผู้แทนตำบล ให้ได้มาสวดธรรมจักร ให้ได้มานั่งสมาธิ ให้ได้มาสู่เส้นทางการปฏิบัติธรรม แล้ววันที่ สิบ ตุลานี้ สิบ เดือน สิบ เวลา สองทุ่มตรง เรามาประกาศให้ทั่วทั้งโลกเลย ได้รู้ว่าศาสนาพุทธจะไม่มีวันเสื่อมสลายหายไปในยุคของเรา ศาสนาพุทธจะต้องเจริญรุ่งเรืองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนดังสมัยพุทธกาลด้วยมือของเราด้วยใจของเรา มาสวดธรรมจักรและนั่งสมาธิพร้อมๆกันเวลาสองทุ่มตรง ผู้แทนตำบลทุกๆท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในอปริหานิยธรรมเจ็ดประการว่า ถ้าชาวพุทธทำแบบนี้คือรวมตัวกันปฏิบัติธรรม ศาสนาพุทธจะไม่มีวันล่มสลายไม่ว่าจากภัยอะไรก็ตาม แล้วพวกเราทุกคนรวมตัวกันทำตรงนี้สำเร็จได้ ชาวพุทธทุกคนทำให้สำเร็จได้ ประวัติศาสตร์ผู้แทน เจ็ดพัน ตำบล จะอยู่ยืนยงคู่พระพุทธศาสนาไปเป็นพันๆปีว่าโยมพี่ทุกท่านคือผู้สถาปนาผู้แทน เจ็ดพัน ตำบล ถ้าเราทุกคนมาสวดธรรมจักรและนั่งสมาธิพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันได้ โครงการผู้แทน เจ็ดพัน ตำบล ที่จะมาเผยแผ่การนั่งสมาธิผ่านซูมให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็น เพราะฉะนั้นขาดอีกแค่นิดเดียว วันที่ สิบ เดือน สิบ นี้เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปี ผู้แทน เจ็ดพัน ตำบล เชิญโยมพี่ทุกท่านมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์กับพระสงฆ์เป้าหมาย เจ็ดพัน รูป เจ็ดพัน ตำบล ผู้แทนตำบลทุกท่าน เราไปช่วยกันนิมนต์พระ นิมนต์ท่านมาเข้าซูม อย่างน้อยตำบลละหนึ่งรูป ใครยังไม่ได้สมัครผู้แทนตำบลก็ต้องมาสมัคร เพื่อเอาบุญใหญ่ครั้งนี้ให้กับตัวเอง บุญที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย แล้วได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วเราได้บุญนี้ เมื่อบุญนี้ส่งผล ภัยอันตรายใดๆ จะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราได้ทำให้ศาสนาพุทธพ้นภัยพ้นวิกฤต ภัยของศาสนาพุทธทั้งหลายจะล่มสลายหายหมดเลย ถ้าผู้แทนตำบลครบ เจ็ดพัน ตำบล และสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะเราทำให้ศาสนาพุทธกลับมาเจริญรุ่งเรือง พ้นจากภัยทั้งมวล เกิดไปอีกนับชาติไม่ถ้วน ภัยใดๆจะทำอะไรเราไม่ได้